Thank <laughs> you. สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีเอฟซีเบิร์ดสู่ทุกคนเนอะยินดีตอนทับเขาสู้ซ่องน้องตต้ซารดาแน้วพี่น้องมุนี่น้องตต้ออกจากบ้านพี่น้อง <c oughs> น้องตต้ออกจากบ้านมากผู้เดียวแล้วพี่น้องใจมาล่องอยู่ผู้เดียวว่าสิเอาโตรอวัวดูวัจเลยเนาะล่องออกจากบ้านมาพี่น้องน้องมากเมื่อโค้เซโดนเนาะเนี่ยมันคำน้องไตก้กะ โทษเมื่อบอกพ่อกับแม่ว่าน้องตายบ่ได้เมื่อเนาะพี่เนาะน้องตายกับฮาบอลอยู่แถวนี้เนาะอ่าเพราะว่ามันจำเป็นพี่เนาะน้องตายมีเบียกไว้หนึ่งเนาะก็เลยพักเลยพี่เนาะตอนนี้น้องตายกับอยู่ห้อผู้เดียวเนาะพี่เนาะน้องตายกับอยู่ห้อผู้เดียวเนาะมาใส่ชีวิตอยู่ผู้เดียวว่าจีเอาตัวรอที่โต๊ะรอเนาะพี่เนาะวันจีเศร้าหองแอร์อะหองแอร์มันแพงเนาะพี่เนาะน้องตายกับเศร้าพดเนาะ ตอนนี้น้องตายสั่งตำเม,มากินตำทะเลพี่น้องกินผู้เดียวพูดตรงใหญ่ขนาดเลยน้องตายกะโทรไปบอกแม่น้องตายก็พ่อเลยเนาะเพื่อน่าโอเคบอมากับอบอมาเพื่อนมาบอมาเพื่อนบ่อยมากมันคำนะพี่น้องเพราะว่ามันคำน้องตายก็เด้บริเ,เมืวณพี่น้อง อยู่คนเดียวกับยาอยู่พี่น้องเด็กอะทำใจน้องตาก,อาก็นนกายังมาเหนนะายียดเทียบนี่แน่เนาะว่าเป็นอะไดรเนาะการอยู่คนเดียวมันจีมวนคืออยู่ไงกันหน้าบอหรือว่าวจะไดรโอ้ไอนนี้น้องใต้สร้างตามทะเลมาก,กินพี่น้องกินเบิร์ตเยอะ ไม่ถวยใส่ต้องยาเอาเนาะบุทันได้กินเขาก็ไั้อันนองตาก็ไังสั่งจะมากินเนาะเสียบบุเห็นสัยบไปไหน น้องตายมาพักอยู่ห้องแหมนะพี่น้องทีห้องแหมแสงเดือนเมืองโคน้งเนาะอยู่เดียวกับชิเงาเงา ลอกออกมาเบิ đó, à, ่งเล้วพี่น้องอะน้องใ้ก็บุเคยออกแก้เกลือได้พี่น้องบุเคยออกจากบ้านมาผู้เดียวแก้เกลือเนี่ยบกติน้องใจที่มากับไอเอึกบุ่ยอื่นบุ่ยอื่นตอนเสอบเมื่อเนาะแค่น้องใจที่อัปเดตให้พี่น้องเมืองเยอะ ทำตาเด็กเจ็บแฮงพี่น้อง <c ười> น้องตายมากเมืองั้วนี่กะน้องตายมากเฮ็ดบัตรนะพี่น้องบัตรประจำตัวตน,น้องตายบ้าสิไปประเทศไทยแต่ว่าเพิ่นมอยเฮ็ดบัตรนะพี่น้องบ้าอายุของน้องตายบัวท่านเทิงพี่น้องเพราะว่าตอนนี้น้องตายกําลังสิบหกปีถ้าเฮ็ดบัตรได้ต้องสิบแปดปีเนาะอีกสองปีพี่น้อง อีเมลแล้วทวมาทานของตาแด้เป็นเบ็ดคุณน้องพี่น้องมากินเข่าแล้วก็จังส์เดินสิยาน่าเป็นห่วงน้องตายนะพี่น้องมากคนเดียวเนาะก่อยคือเป็นห่วงปกติน้องตายไปใช้มาใช้น้องตายสิไปครับ ไอ้อ <Ai> <SM AT> ิร์กทำเท่ๆสั่งมาถ้าฉีกสั่งเอาน้อยเดียมันก็หมดเลยที่พี่น้องเพราะว่ากันจะคลายเป็นสูตรเนาะ กินเขาซองเท่าไรได้บีน้องบวงกระโปมี มาซาวองแหมอยู่เมืองด้าอน,นี่กันเน,เน,เน,น,น,นเานนนะพี่น้องคนะืน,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 นหน,นึ่งเออดิบะสาวสี่ซมู่กกน่ามืมาอหนึ่งอะไรพี่น้องถ้าว่าห้องแอร์นะห้องแอร์มันมันสีแพงกว่ามันสีแพงกว่าห้องคอนโดนะไรพี่น้องห้องแอ้มนุ่งจ่ากับมือหูพูดกันควายงตายกับก็เคยมาขังแดดพี่น้องเคยมาอุ้งแหมขังแดดเนาะ จะบายดงตายต้องะคเจะเบิ้งเขาจะว่าหอ้องคนโดห้องคนโดหันเจ็ดสิบพันกีบเนาะหาเป็นเงินไทยก็ประมมณอยู่สงองร้อยพี่น้นงองสองร้อยบาทแต่บ้าน้องตากับบริษัทเราบ้หองแอร์ทรายว่าคนบ้านแพง้องตาก็ได้บวกเอา้วงตาก็ได้มากเอาหองคอ ก็ว่าน้องตายสิเมื่อบรทัานเนาะเพราะว่าบ้านน้องตายคัวเพ่พี่น้องคัวเพ่เพิ่งแหย่คำเพื่อเอาเนาะว่าเพื่อนนะเพิ่นสิบโมได้ย่งกันขึ้นเนาะน้องตายกับบุหานเมื่อเพราะว่าถ้ามันไกลน้องเนาะจากบ้านน้องตายมากพวกนี้ก็ประมานทรายปะ จะรักว่ามุดได้ขนา กินเขาวแล้วนะกินนอตเลยพี่น,อน้องน้ลงตายที่มาถ่ายเบิงนะ่งเนาะบอลน,นอตน,นี่เราพี่น,อน้องบอลน,นอตน้องจ่ากา uh, สีปิดไพ่นอตน้องพี่น,อน้องฮองพัตรลมตายสีปิดไพ่นอตเดียวอ่ามาขาเนี่ยแกซิมี่้องหนาวเนาะโอ้ดูมากเลยเดี๋ยวมืออื่นแล้วพี่น้องน้องตายสีถ่ายให้เบิง่งต่อจากคลิปนี้เนาะ ตอนนี day, ้น้องใต้ก sí ็ตื่นนะเนาะพี moi, ่น้องน้องใต้ตื่นย่ามือเสาวน้องใต้สิเตรียมโตเมื่อบ่ายเนาะน้องใต้ก็อาบน้าอาบน้่าเงียบดอยอย่างพี่น้องน้องใต้สิเตรียมโตเมื่อบ่ายเนาะอยู่ได้อยู่พี่น้องแต่ว่าอยากหยาดน้อยหนึ่งเพราะว่าน้องใต้เป็นคนหยาดหยาดพีน้องึ้นไปทศถิพี่น้องแต่ว่ามันโมมี่เองนอนนอนดับไปแต่ก็ได้เปิดเพลงฟังกลางเวราพี่น้อง ไปกันนะพี่หนอขางแลยได้หนิตั้งใจสิขี่โดดออกไปเนอกนอเอากระเจเอากระเจไปส่งเพื่อนนาะพี่หนอกาไปหากินเขากินย่างน้องพี่น้องกาสำหรับคลิปนี้กา ชีจบเพียงสมีเด้อคลิปหนาพอกันไหมเนาะขอบใจที่รับส้มคลิปของน้องตายได้แล้วบ๊ายบายเด <c oughs> ี๋ยวน้องตายสิว่าไทยเบิ่ง,งแล้วพี่น้องตอนน้องตายไปข้างหลอกเอ๊ะกี่ห้องในห้องพี่น้องต้นนั้นแอ้มันใส่บะไรเนาะมีตังซองตังเด็กอะมีบอลใบเครื่องอีพี่นอ้องถามว่าสาวอยู่เป็นเดือนเนี่ยบุหูว่าเดือนเท่าไหร่ บวัฒนธรรมมีโทรทัศน์มีอ่ไงอีกห่อนี่งนี่นะพี่น้นนงอ,นนอ,งองรถของนอง้องจายอ่าอันนี้มันก็สิเป็นแบบเป็นหอ่อเป็นห่อของไฟความานันเนาะโอ้กว่างสบายขนาดพี่น้องน้องตายสิเอากระเจียไปส่งคนนอตเตอน์จ่ยายไปกับรถน้องตายไปคนเดียวพี่น้อง นี่น <source> ้องตาเอามากินข <OVER> so so ้าวแล้วพี่น้องสั่งปี๋หมูเลยกะอันนี้บุกหมูปี๋เนี้ยเลยกะแจ้งน้องตาเนะแยงน้องตายกินข้าวแล้วก็เมื่อบ่ายเลยเนาะเพราะว่ามันสวยพี่น้องงตาหิ้วข้าวตอนนี้ก็มากหอดเที่ยงแล้วเนาะพี่น้องน้องตาเอารถไปแปลงอู้พี่น้องนี่เปลี่ยนตาใหม่เนาะเพราะว่ารถน้องตามันโดดพี่น้องเลยตามันหักเปลี่ยนใหม่วัดชองเลยกะเปลี่ยนแนวอาร์ตบอล เปลี่ยนตาบด2แล้วก็แปะสติกเกอร์ใหม่นี่สิละตาตามันหักงตาก็ให้เขาเจ้าซ่ให้ใหม่บด2ถ้าเป็นเงินไทยกะประมาณประมาณเท่าไหร่ประมาณ6 7นีลพี่น้องเปลี่ยนตาใหม่ลกอันนั้นใหม่ใส่จักจักเขาจเอออีหยังตาก็บ่ฮู้กันเนาะ มาว่าเตียงอีเมยียแล้วก็แกงลราใม่ถ่าแล้วก็หันเด้อแกงเราใะนะีแใ่แกงลราใม,อาใม่อยู่ไซส์กรบปุมวลคืออยู่หน้าเด้อพี่น้องน้อตายเบิ่งคักไปออกไปหาประสบการณ์ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงสนีเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่นะพี่น้องบ๊ายบาย